คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องขัดกระดาษทรายอีกหนึ่งตัวที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะตัวนี้เนี่ยเป็นยี่ห้อ CAT ครับเป็นแบรนด์ของอเมริกานะครับก็เป็นแบรนด์ที่ถือว่าโอเคเลยนะครับการจับกระดาษทรายมาเป็นสองแบบนะครับก็คือจะเป็นเหล็กแบบสปริงกดทับสองด้านกับแผ่นตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับข้อดีก็คือสามารถที่จะใช้ได้กับกระดาษทรายหลายๆแบบเลยนะครับตัวเครื่องจับกระชับมือนะครับจับได้เต็มไม้เต็มมือนะครับตำแหน่งกดสวิตช์ตรงนิ้วชี้นี้ก็สะดวกดีนะครับน้ำหนักตัวเครื่องก็กำลังดีนะครับประมาณหนึ่งกิโลสามขีดเท่านั้นเองครับเครื่องขัดกระดาษทรายตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับงานขัดไม้ขัดเหล็กขัดได้ทั้งหยาบแล้วก็ละเอียดนะครับงานตกแต่งขึ้นรูปงานสีได้หมดเลยครับความเร็วรอบจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับแผ่นหน้าขัดเนี่ยกว้างคูณยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ มิลคูณหนึ่งร้อยสาม มิลนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางในการสั่นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรพลังในการขัดผมถือว่าโอเคเลยนะครับสุดยอดมากในส่วนที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงขั้วสายไฟตรงด้านท้ายเครื่องตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบอิสระนะครับผมลดการเสียดสีนะครับที่จะทำให้สายไฟขาดได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับเวลาขัดก็จะคล่องตัวกว่าเพราะว่าสายไฟค่อนข้างที่จะเป็นอิสระนะครับเราจะหันซ้ายหันขวาเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายเลยครับฝุ่นที่เราขัดได้เนี่ยก็จะถูกเก็บไว้ในถุงผ้าตรงนี้นะครับส่วนหัวตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะเอาไปต่อกับเครื่องดูดฝุ่นก็ได้ด้วยนะครับเครื่องขัดกระดาษทราย CAT ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งของ CAT ที่น่าสะสมนะครับการใช้งานก็ถือว่าดีเลยทีเดียวสาวก CAT เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับในส่วนของเครื่องมืออื่นๆของ CAT ก็มีอีกเยอะอีกหลายตัวเลยนะครับไว้มีโอกาสผมจะนำเครื่องมือตัวอื่นของ CAT มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันละกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเครื่องขัดกระดาษทรายตัวนี้นะครับผมลงลิงก์ไว้ที่ด้านล่างแล้วกันนะครับก็ไปกดสั่งกันได้